รถเก๋งงวดเริ่มต้นที่ 2,000 บาทมาอีกแล้วครับผม สวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับผม
สวัสดีค่ะศิรินสิทธิ์จ่าเข้มค่ะ
วันนี้มากับลูกศิษย์นะฮะของจ่าเข้มเองครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปที่
ค่ะ
2 แล้วนะครับนำรถดีๆรถสวยๆมาให้
ค่ะ
FC ของเราถูกไหมนะก็จะเป็นรถเก๋งเล็กตะมุตะมิน่ารัก
ค่ะ
ราคาสบายกระเป๋านะฮะใครที่เพิ่งเริ่มทำงานตัวนี้ก็โอเคเลยนะครับ
ค่ะ
เอาไว้ไปรับส่งลูกส่งนะส่งเต้านะฮะไปโรงเรียนนะอย่างนี้ได้นะได้ไหม
ได้เลย
ได้เลยนะครับผ่อนสบายสบายนะและที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับใครที่ขับรถไม่แข็งขับไม่เป็นเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะพาไปสอนขับรถนะครับเน้นใช้งานผ่อนถูกนะฮะไม่หนักนะเราจะได้มีเงินเหลือ
ค่ะ ใช่แล้ว
นะ ยิ่งยุคนี้ทุกอย่างแพงหมด
แพงหมดทุกอย่าง
นะน้ำมันแพงไหม
แพง
โอ้นะทุกอย่างแพงค่าครองชีพสูงครับนะเพราะฉะนั้นนะครับเราไม่ต้องเอารถที่มันเขาเรียกว่าราคาสูงมาก
แพง ใช่ สูงมากใช่
นะรุ่นเริ่มต้นผ่อนสบายๆนะคันนี้งวดเต็มอยู่ที่อะไรนะ
ค่ะ
4,100 บาท
4,100 บาท
นะครับ5วันแรกผ่อนเท่าไหร่นะ 2,100 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมนะก็สบายๆครับอ่ะวันนี้เรามากับรถรุ่นอะไรครับมิสลินจ๋า
MITSUBISHI MIRAGE ค่ะ ปี 2012-13 ค่ะ
จ้าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะ
ค่ะ
คันนี้ราคาเงินสดกี่บาทครับ
239,000 บาทค่ะ
โอ้โหครับ239นะซื้อเงินสดก็ได้ซื้อเงินผ่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้หมดนะเดี๋ยวเจสลินจัดให้
ค่ะ
มาไม่พูดเยอะครับนะรถคันนี้ก็คือเก็บงานเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะฮะคันนี้สีอะไร
สีฟ้าน้ำเงิน
น้ำเงิน
น้ำเงิน น้ำเงิน
น้ำเงินฟ้าครับแล้วแต่ตาครับตาใครตาได้นะตาดีได้ตาไรเสียนะฮะดูไฟเป็นไงชลินสวยไหม
<laughs> สวย
ใสไหมครับ
ใสค่ะ
ตรงนี้ก็คือด้านหน้าไม่มีไฟตัดหมอกนะเป็นตัวธรรมดาแล้วก็ล้อก็เป็นล้อเดิมๆแบบนี้ก็คือใช้งานถูกไหมอันนี้คือแบบใช้งานจริงๆนะครับไม่ต้องสวยแล้วครับนะเอาแค่ไป
ใช่ ใช่ เน้นใช้งาน
นั่นแหละรับลูกรับเต้าเนี่ยนะยัง
สาวออฟฟิศก็ขับได้นะคะคันนี้
สาวเบียร์ขับได้นะกันแดดใช่ไหมกันฝนด้วยนะฮะประหยัดน้ำมันด้วย
อืม ใช่เล็กกระทัดรัด
นะครับถ้าอยากประหยัดกว่านั้นก็เติมน้ำนะฮะ
ใช่เหรอ
<laughs> ได้ดิพังดิครับอ่ะล้อเรามีให้เปลี่ยนนะฮะอยู่3 ลายนะล้อแต่งนะขอบ15นะครับมี
ค่ะ
T37 ครับ
อ่ะฟรี
ฟรีดินั่นแหละ RE30
ฟรี
CE8
ฟรี
มาเดี๋ยวให้ดูภายในนะคันนี้นะสินเอาเข้าไปนั่งเลยเข้าไปนั่งเลย
เขาไม่นั่งเลยเหรอ
นั่งเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะครับเป็นไงนั่งดีไหมสบายไหม
เบาะนุ่ม
เลขไมล์อะไรดูเลขไมล์ ป้า200,000 คือหลายแค่
230,000
<laughs> นะเครื่องเล่นธรรมดาถูกไหม
ค่ะ
ดูเกียร์หน่อยเกียร์หน่อย
เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะ
เดี๋ยวจะพาไปขับออโต้นะครับก็เล็กๆครับอันนี้คือมีแอร์แบ็กนี่นะครับถุงลมนิรภัยเวลารถเกิดอุบัติเหตุครับตรงนี้มันเด้งมาพวก safety เรา
เด้งใส่หน้าเราเลย
นะครับไม่จำเป็นก็อย่าไปชนนะ <laughs> กุญแจเป็นแบบไหนรีโมทไหม
รีโมทค่ะ
กระจกเป็นแบบไหน
กระจกเป็นแบบออโต้
ออโต้ไฟฟ้าแล้วตัวนี้สำคัญนะนี่กดปุ่มนะสิรินปั๊บเห็นไหมมันพับได้นะ
พับหูรถได้
เวลาไปกรุงเทพหรือว่ามอเตอร์ไซค์เยอะๆเนี่ยอันนี้ดีมากเพราะว่าชอบเอากระจกไปกิน
เอากระจกไปกิน
<laughs> ถูกไหม
ค่ะ
นะครับนี่ประตูไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ
ไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะ
แล้วดูน็อตนี่สิริน น็อตนี่ไม่เคยแกะนะแสดงว่ารถเดิมไหม
รถเดิมค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่ารถมันชนด้านข้างมาตรงนี้เป็นไงหายไหม
ไม่มีหายไปหมดเลย
มันจะเป็นรอยขันนะครับแล้วก็ดูเม็ดอาร์คนะครับตรงนี้ก็คือ
ใช่แล้ว เม็ดอาร์ค
มาจากโรงงาน
ใช่ค่ะ
นะถ้ามันหายไปยังไง
ก็
ชนมา
ไม่เดิมชนมา
นะครับพอเราให้ดูทุกอย่างเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลัง
ไป
ต่อเลยครับด้านหลังนี่นะฮะนี่ป้ายราคาเอาไปก่อนครับเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะนั่งสบายไหมสิเมื่อกี้
นั่งสบายค่ะ
นั่งสบายครับเอาแกะหน่อยแกะหน่อยนะเป็นไงนี่เป็นไง
มาจากโรงงานเดิมค่ะไม่มีชนเนาะ
ไม่ชนครับแล้วก็ตัวนี้จะเรียนดูก่อนนะนี่เป็น5ประตู นะครับ
โอ้
เล็กกระทัดรัดจิ้วลิ้วเลยนะครับ
ใช่
เบาะพับได้สิเรียนดูดึงนะ
พับได้จ้ะ
ดึงนะปั๊บเลยนะฮะใส่ของเนี่ยอ่ะ นั่ง2คนก็พอแล้ว
ใช่
ดีไหมดึงดิดึงดิลองดึงดิ
ดึงไงวะ
นั่นน่ะดึงเนี่ยนู่นนู่นนู่น ดึงแล้วพับไปดึงดึงดึงมาเนี่ยแล้วก็ดักพับไป
ตรงนี้เหรอ ง่ายนะคะง่าย
ยังไง นะใส่ของ
ถ้าหนูทำได้ทุกคนทำได้
นะครับ ขายของก็ได้
ใช่ขายของได้
พวกเขาเรียกว่าตอนนี้ออนไลน์ธุรกิจออนไลน์เยอะมากนะครับ
ใช่
CEO นี่โคตรเยอะเลยนะ
อืม
ขายสบงสโบนะฮะขายอะไรที่มันเล็กๆนะครับตัวนี้เป็นต่อยอดได้นะครับถ้าเรามีเงินเพิ่มขึ้นแล้วก็ค่อยขยับขยายไปถูกไหม
ใช่แล้ว
นะครับก็ให้ดูอันนี้
ใส่กระเป๋านักเรียนเด็กก็ได้นะคะนี่
ยางอะไรหายครับเดี๋ยวหาย <laughs> มันเป็นสองแล้วดูน็อตด้านท้ายเรียนเป็นไงมีแกะไหม
ไม่มีค่ะ
แสดงว่าเป็นยังไง
ไม่ชนไม่อะไรเลย
นะครับแล้วก็เม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยนะครับอยู่ทั่วคันเลยครับเดิมๆนะอย่างนี้เลย
เดิมๆนะจ๊ะ
อ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนี้ต่อครับ นี่อ่ะลินแหกสักบานดิแหกสักบานดิ แหกได้ไหม ระวังเล็บฉีกนะเป็นไง
นี่
โอ้โห
ไม่นี่ครับยังอยู่นะคะเม็ดอาร์ค
ยังอยู่ครับเอาอีกบานหนึ่งเอาอีกบานหนึ่งไอ้ครบเลยสองบานคนละบาน โอ้โหเป็นไงจ๊ะ
อุ้ยหยุดเป็นแผงเลย ยังอยู่นะคะ จ๋ามาช่วยหน่อย
ไหน ใส่ได้ไหมล่ะ
หนูดึงนั่งแผงเลยล่ะทีเนี้ย
นะเอาไว้ละจะใส่เอาไว้ละมา
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนประกอบกลับได้นะคะ
มือใหม่หัดแหกครับ แหกได้แต่ใส่ไม่ได้
เออ
ไม่เป็นไรนี่
โอ้
แล้วที่บอกไปนะฮะตัวนี้ เลนเครื่องมันเป็น3สูบก็คือเล็กๆนะถ้า4มันจะมีตัวนี้4อันอันนี้3คือมันเล็กมันก็จะประหยัดกว่า
ใช
นะครับดูคานหน้านี่เห็นไหมเม็ดอาร์คเห็นไหม
่ เม็ดอาร์คยังอยู่นะจ๊ะ
คืออย่างนี้เดิมไหม
เดิม
เดิมนะน็อตมีรอยแกะไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีนะครับนะแล้วก็ดูนี่สติกเกอร์ นะครับสำคัญเลยตัวนี้ถ้าหายก็คือชวนมาถูกไหมถ้าอยู่คือเป็นยังไง
สำคัญ ใช่ อยู่ก็คือ
ดี
ดียังไม่ชนเดิม
เด้อนะครับเบรก ABS ครับนะเครื่อง3สูบครับนะผ่อน 4,600 ตลอดสัญญานะครับผมแล้วก็5งวดแรกจ่ายเพียงแค่
2,100 บาท
อันนี้คือฟรีดาวน์ถูกไหม
ใช่ฟรีดาวน์
ถ้าเราดาวน์เพิ่มก็ค่างวดก็ถูกลง
ใช่
นะครับแล้วก็ใครที่จองผ่านออนไลน์กับเราวันนี้เอาไปเลยค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
ภาษีให้
ฟรี
ประกันให้
ฟรี
แม็กใหม่ให้
ฟรี
ยางใหม่ให้
ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่องให้
ฟรี
ถ่ายกรองเครื่องให้
ฟรี
ถ่ายของเหลวให้
ฟรี
ติดฟิล์มให้
ฟรี
ประดับยนต์ให้
ฟรี
ส่งรถให้
ฟรี
ทำสัญญาที่หน้าบ้านให้
ฟรี
เออ
ฟรี
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W Smart
1 ปีเต็ม
นะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อของพวกเราครับมีลิงก์อยู่ด้านบนด้านล่างครับ
ด้านบนด้านล่าง
รบกวนนะครับกดหานิดนึงนะครับเดี๋ยวโทรหาหรือ add ไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าทักข้อคอมเมนต์มาก็ได้นะ
ได้หมดเลย
เดี๋ยวเราไปตอบให้นะครับ
ใช่ค่ะ
ใครที่โทรมาไม่รับรบกวนทักแชททักแชทไม่ตอบก็โทรมาโทรมาไม่รับก็ทักแชทสับไปสับมา
สมัยสมา
เดี๋ยวก็เจอเราครับ